ครับ สวัสดีครับ เหรียญในรัชกาลที่เก้า เป็นเหรียญสองบาทที่ระลึก ปีเยาวชนสากล ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เหรียญสองบาทที่ระลึกจะมีความโตของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบสองมิลลิเมตร น้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัม ซึ่งลักษณะของเหรียญจะเป็นเฟือง และมีลักษณะที่หนาเป็นพิเศษมากกว่าเหรียญสองบาททั่วไป ผลิตจากคิวโปรนิเกิลผสมสอดไส้ทองแดง จำนวนการผลิตของเหรียญอยู่ที่ ห้า ล้านเหรียญ และเหรียญรุ่นนี้มีราคาสูงถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน และเหรียญที่มีราคาสูงถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท ก็จะเป็นเหรียญชนิดขัดเงา แต่ถ้าเป็นเหรียญลักษณะปกติทั่วไป ราคายังไม่สูง